สุขสบายดีพี่น้องมาพบมาพอกันอีกคือเก่าเมื่อนี้มาปากแหน่จักหน่อย <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศมื้อนี้มาบอน บอนง้อบอนควายเพิ่นเรียกสมปอยพี่น้อง <laughs> มากับลุงโต มากับลุงโตวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> มาขายกระสอบพี่น้องมาขายกระสอบจักสิได้จักสอบหรอก <laughs> เฮ็ดไปซะแล้วว่านะครับ บรรยากาศดีพี่น้องมาพบมาพ้อสิ่งใหม่ๆบ่เคยเห็นก็ได้เห็น อืมเห็นหลายๆอย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอา เอามาจับนี่แน่นี่สิมันกระสอบนี่ ลูกโตใส่ใส่ลูกโตกับ <laughs>
โอ้
ขายกระสอบเห็นคือกันได้พี่น้องง่ายกระสอบ
ขายกระสอบ
กระสอบ
ใบยักบาทละนั่น
ตัวนี้ใบละห้าบาทถ้าบ่ถือใจลดเป็นพิเศษเลยมื้อนี้
<laughs>
ถ้าผู้สาวงามๆก็สิลดเนี่ยจักหน่อยเดียว
เออของงามด้วย
กระสอบ สามสิบโลพี่น้อง
ดูแลกันหน่อยจ้า
อืมสามสิบโล
โอ้ย
กระสอบใหม่กระสอบใหม่ มากก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องจำเป็นแล้วงานนี้เฮ็ดก็เฮ็ด เปลี่ยนบรรยากาศในจักหน่อยพี่น้องเนาะเอาเป็นว่ามื้อนี้นะครับ มาบอนเพิ่นมาศึกษาหาข้อมูลต่างๆพี่น้อง มาเมือง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเมื่อกี้ก็เห็นงัวได้บ่ละงัวอีพ่อ ได้บ่ละงัว บ่บ่ โอ้ยงัวงัวเพิ่นรุดเสียก แดดไปใส่บนพี่น้องเลยเอ้าวันนี้ครับ ซื้อเป็นมัดกับรถเนี่ย ถ้าใบหนึ่งกับใบละห้าบาท มื้อนี้พิเศษสำหรับมื้อนี้มื้อเดียวผู้ใดทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีอ่าส่งฟรีทั่วประเทศเลย ใบละห้าบาทปกติลุงโตเราขายอยู่ห้าบาทห้าสิบ มื้อนี้ขายห้าบาทถ้าซื้อร้อยหนึ่ง สี่บาทห้าสิบพี่น้อง อืมซื้อร้อยร้อยใบขึ้นไปสี่บาทสิบมื้อนี้มื้อเดียว หมดเขตหกโมงแลงนี่เด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีนะครับผู้ใดโอนก่อนได้ก่อนครับเอาสำหรับพี่น้องก็ฝากไว้สักน้อยหนึ่งในเรื่องของเกษตรนะครับ โอ้ยมวน <laughs> เออเดี๋ยวไปเรียนจับเสียงน้ำเพลินเด้อ อะไรพันสองพันน้องพี่น้องเนาะเอาฝากไว้จักหน่อยสักก่อนนะครับฝากไว้น้ำแน่สำหรับการค้าขาย มันก็มวนเด้ท่านนี่ผมก็ขายลูกชิ้นพี่น้องเอาท่าลูกชิ้นน้ำแน่
สวัสดีครับ
จังหวะไป
สายันลูกชิ้นทอดครับรายงานตัวครับผม
เออ
ดูแลกันนะเด้อพี่น้องเลย ดูแลดูแล
เอาเอา เปิดขายประจำขายประจำครับ
ขายประจำครับสามสิบปีแล้วครับ
เออขายมาสามสิบปีแล้วเป็น
ลูกชิ้นในตำนานนะครับลูกชิ้นในตำนานครับ
อืม
ครับครับดูแลกันครับ
เอาเอาดูแลกันไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยมวนบ้านเฮาอีสานบ้านเฮากะมันมีหลายอย่างพี่น้อง
ดูแลกันนะพี่น้อง
ตั้งบ่อนเพิ่นกะนี่ระบบระเบียบเพิ่น อ่ คือว่าล่ะ ลองมาเล่นกับลุงตู่เพิ่น มาขายกระสอบเบิ่งบ้านเลยขายจักใบอยู่ <laughs> จักใบถือว่าประเดิมเอาเอาเป็นว่าเก็บนี้ฝากไว้ทำนี้ซะก่อนพี่น้องนะครับศูนย์แปดห้าสี่ห้าหกหกสี่หนึ่งห้าครับติดต่อโดยตรงได้เด้ออย่าลืมอย่าลืมพี่น้อง สั่งมื้อนี้รถฟรีเหลือใบละสี่บาทห้าสิบส่งทั่วประเทศครับส่งฟรีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดเลย